Chris Benoit คือนักมวยปล้ำที่ประสบการณ์โชกโชน ฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โลกกับสมาคมมวยปล้ำยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาแบบครบๆ คือกับทั้ง ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู และ WWE เลยทีเดียว แต่การขึ้นปล้ำที่ทุ่มเทมากเกินไป โดยการใช้ท่า Diving Headbutt แบบติดต่อกันยาวนานเนี่ย ก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อศีรษะของเบนวาอย่างรุนแรงทีเดียวครับ เหตุการณ์ที่สร้างความช็อกครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในวงการมวยปล้ำเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด โดยเบนวาที่เดิมทีมีโปรแกรมต้องขึ้นปล้ำชิงแชมป์ อี ซี ดับเบิลยู กับ ซี เอ็ม Punk ในศึก Vengeance of Champions ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยถูกพบเป็นศพอยู่ที่บ้านพร้อมภรรยาและลูกชายนะครับ จากนั้นเมื่อมีการสืบสวนหาที่มาที่ไปเนี่ยก็พบว่าตัวเบนวาเองนั่นแหละครับที่เป็นคนลงมือก่อเหตุทั้งหมด โดยสาเหตุก็มาจากหลากหลายปัจจัยด้วยกัน หนึ่งในนั้นมาจากอาการกระทบกระเทือนทางสมองนั่นเองครับ เมื่อเหตุการณ์ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยปวินก็เร่งดำเนินการทุกอย่างแบบไม่รอช้านะครับ จัดการลบประวัติของเบนวาออกจากเว็บไซต์ของ WWE จนเฮี้ยน ไม่มีรูปภาพ ไม่มีการเอ่ยถึง และแม้ว่าจะยังมีภาพของเบนวาปรากฏอยู่ในวิดีโอการปล้ำแมตช์ต่างๆในอดีตก็ตาม แต่ก็จะเห็นว่าคำบรรยายใต้คลิปนั้นๆเนี่ยจะไม่มีการเอ่ยถึงเบนวาเลยนะครับ ในมุมหนึ่งแม้จะเข้าใจความรู้สึกของแฟนๆหลายคนที่อาจจะคิดถึงผลงานของเบนวานะครับ แต่สิ่งที่เบนวาทำลงไป มันก็โหดร้ายเกินกว่าที่จะมองข้ามไปได้จริงๆ